กราบสวัสดีครับผม พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาพบกับตาหน่อยครับผม มื้อนี้ตาหน่อยสิมานำเสนอเมนูที่พี่น้องกินดู๋ๆครับผม ไปร้านอาหารตามสั่งต้องสั่งผัดกะเพรา เดี๋ยวตาหน่อยสิผัดสูตรตาหน่อยครับผม ใส่น้ำมันนิดนึง มาเบิ่งตาหน่อยสิผัดสูตรของตาหน่อยเอง ผัดกะเพรายังไงให้อร่อยครับผม เนื้อสับให้ละเอียดครับผม มีเลือดมีน้ำก็ซ่างมัน ผัดกะเพราเด้อครับผม เป็นหยังตาหน่อยคือใส่เนื้อลงไปก่อน คือบ่บักพริก คือหยังเขาเจ้า เพราะว่าตาหน่อยสิไล่น้ำออกจาก เอาน้ำออกจากน้ำมัน สิให้เหลือแต่น้ำมัน คั่วไปเรื่อยๆครับผม มันจั่งแซ่บ คั่วไป ให้น้ำระเหยไป ให้มันเหลือแต่น้ำมัน มื้อนี้ได้เนื้อครับผม ได้เนื้องัวน้อย งัวน้อยก็คืองัวหนุ่ม สิให้มันเหลือแต่น้ำมัน ให้น้ำมันระเหยไปครับผม ใส่เตาถ่านนะมื้อนี้ ผู้ใดบ่เคยผัดคือจั่งซี้กะเบิ่งไว้พี่น้อง อาจสิบ่คือจั่งคนอื่น คนอื่นเขาใส่พริกเนาะ ใส่พริกก่อนไปผัดกับกระเทียม ตำเครื่องพริกเครื่องแกงลงไปก่อน แต่ว่าสูตรตาหน่อยนี่ เอาเนื้อมาผัดกับน้ำมันก่อน แล้วก็ไล่น้ำ ให้น้ำระเหย ให้เหลือแต่น้ำมัน แต่ว่ามันต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะ เบิ่งรวบรัด บ่รวบรัดเลย เอาแบบนี่แหละ สิผัดแบบแห้งๆครับผม มื้อนี้ สิให้มันเหลือแต่น้ำมันมัน เห็นปะ นี่น้ำมันนี่ น้ำมันกับน้ำ พอน้ำมันระเหยไปแล้ว ก็สิเหลือแต่น้ำมัน เฮาจั่งเอาพริกลง ใส่เตาถ่าน ถ่านนี่แพงกว่าแก๊สเด้พี่น้อง แก๊สนี่เติมถังหนึ่ง ถังน้อย 100 แต่ว่าถ่าน 130 ครับผม ใส่ 130 ถึง 150 นะ ถ้าซื้อนำบ้านเฮา คั่วไปครับผม ใจเย็นๆ ให้น้ำมันระเหย ให้เหลือแต่น้ำมันครับผม ใช้เวลาโดนจักหน่อย สับให้ละเอียดครับผม ยังมีน้ำอยู่ เห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้มึง เอา กล้องคือซูมบ่ได้ เกิดอุบัติเหตุอิหยังขึ้น เห็นบ่ ให้มันเหลือแต่น้ำมันนะครับ น้ำไม่ให้มันเหลือ ผู้ใดสิไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดเด้อ แต่ว่ามันโดนแหน่จักหน่อย คาวเดียว เดี๋ยวก็ได้แล้ว ยังมีน้ำอยู่ เห็นบ่ มีน้ำ บ่แม่นน้ำมันเด้ เราต้องการแค่น้ำมัน คั่วไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็แห้งไปเอง น้ำมันก็สิระเหยไปเรื่อยพี่น้อง สูตรตาหน่อยผัดไปเลย น้ำมันมันก็สิอยู่ในนี่ล่ะ อ่ะ แห้งประมาณนี้พี่น้อง น้ำมันมันก็สินิดๆ นะ ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับผม ไม่ต้องใส่น้ำล้างครกนะครับ เพราะเราผัดแห้ง สีสันอาจสิบ่เผ็ดปานใด เพราะว่าแพรวาบ่กินเผ็ด ถ้าพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่พริกอีกก็ได้ อื้อหือ แห้งๆ มันคั่วเลย คั่วไปเรื่อยๆ หาลางคนว่า เฮ็ดแนวนี้ว่าซั่น สไตล์ไผสไตล์มันพี่น้อง นำเสนอ ปรุงรสครับผม ผงนัว บ่แม่น รสดี ผงนัว น้ำมันหอยเด้อ ขาดบ่ได้ น้ำมันหอยนิดหน่อย อย่างละนิดละหน่อย พอ แนวมักตัว น้ำมันหอย มันสิได้สีสัน ซอสฝาเขียวนิดนึง แต่งเติมรสชาติด้วยซีอิ๊วดำเด้อ นิดเดียว โอ้ หลายโพด เดี๋ยว หลายโพด แค่สีสันซื่อๆ ครับ เอาผัดแค่แห้งๆ ซิมมึง ใช้ได้ ปรุงรสตามใจชอบครับผม ใส่กะเพราเราแช่น้ำไว้ มันเด้งๆ นี่ แต่ว่าใส่ถั่วก็ใส่เด้อพี่น้อง กบ แห้งๆ กะเพราแห้ง ไปลองทำกินดู แล้วคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนใคร และมันไม่เหมือน กะเพรามันก็สิสด พร้อมเสิร์ฟ ง่ายๆ ไป เห็นปะ สุดยอดปะ นี่แหละกะเพราตาหน่อย ลองไปเฮ็ดกินตามเบิ่ง สีสันสวยงามครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ